สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมช่อง Pop Channel นะคะ เช้าๆแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลี้ยงลูกปลานะคะ แล้วก็มาทำการถ่ายน้ำปลาค่ะ อันนี้เป็นลูกปลาช่อนนะคะ ลูกลูกปลาช่อนที่เราผสมเทียมนะคะ แล้วเขาก็มีไข่นะคะ ฟักออกมาเป็นลูกปลาช่อนนะคะ เราเราจะทำการถ่ายน้ำนะคะ ทุกเช้าและก็เย็นนะคะ วันละสองเวลา เมื่อเราถ่ายน้ำเสร็จนะคะ ป๊อปก็จะมีอันนี้เป็นตัวเขายังเป็นสีแดงอยู่ เรากำลังหัดให้เขากินไร ลายตายนะคะ เป็นลายแช่แข็งนะคะ ลายแดงที่เรานำมาแช่แข็งไว้นะคะ เดี๋ยวป๊อปขอถ่ายน้ำปลาก่อนนะคะ ทุกคน ในเวลาเราถ่ายน้ำปลานะคะ เราก็จะต้องมีแปรงนะคะ ไว้สำหรับขัดก้นอ่างนะคะ เพราะว่าพื้นของอ่างเนี่ยเป็นกระเบื้องนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่ให้เขามีการแบบขึ้นเป็นขี้ตะไคร่นะคะ มันจะสกปรกนะคะ ไม่สะอาดนะคะ เพราะว่าลูกปลาน่ะเราจะต้องเลี้ยงในน้ำที่สะอาดนะคะ ทุกคน พวกขี้ปลาพวกอะไรนะเขาจะได้ไม่ทำการตกตะกอนหรือว่าเกาะอยู่ที่ก้นอ่างได้นะคะ เราจะได้ล้างออกหมดนะคะ ก็ขัดแบบนี้นะคะ อันนี้ปกตินะคะ ป๊อปจะใช้เป็นแปรงที่ว่าขัดพื้นห้องน้ำยาวๆนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้แต่ว่ามีด้ามนะคะ แต่ทีนี้มันมันหักนะคะ ป๊อปก็เลยแก้ขัดด้วยการใช้แปรง ผ้าก็ได้เหมือนกันนะคะ ขัดไปให้ทั่วเลยค่ะ แล้วก็ต้องค่อยๆถ่ายไปจนกว่าน้ำจะใกล้จะหมดนะคะ แล้วก็เปิดน้ำใหม่ใส่มานะคะ เวลาถ่ายนี่ก็ต้องจะต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ ระวังปลาปลาจะไหลออกนะคะ พอลูกปลาพวกนี้พอเขากินไรแดงไประยะหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะเปลี่ยนเป็นอาหารเม็ดนะคะ ปั้น ปั้นเป็นก้อนนะคะ ให้เขากินค่ะ พอเราไล่น้ำเก่าออกหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการเปิดน้ำเก่าทิ้งหมดแล้ว แล้วก็เปิดน้ำใหม่ใส่ไปเลยค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ตรงนี้ป๊อปก็จะใส่น้ำขึ้นมาประมาณ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป๊อปขอเติมน้ำให้ถึงตรงที่ป๊อปบอกก่อนนะคะ แล้วเราจะมาให้อาหารปลากันค่ะ ค่ะ ในระหว่างที่ปล่อยน้ำนะคะ ให้ถึงตรงที่ป๊อปบอกนะคะ ป๊อปก็จะทำการนี่ค่ะ อันนี้ก็คือเกลือเม็ดนะคะ เราก็จะทำการหว่านลงไปในอ่างให้น้องปลาของเราเลยนะคะ เกลือเม็ดจะไปช่วยในการเคลือบนะคะ สมานเกล็ดของปลาปลาเล็กที่เขากำลังสร้างเกล็ดขึ้นมานะคะ ป้องกันโรคด้วยนะคะ ให้น้องปลาเราค่ะ ค่ะเมื่อเราเปิดน้ำไป ได้พอดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตามที่เราต้องการแล้วเราก็นำ นี้เป็นไรแดงนะคะ แช่แข็งไว้สำหรับให้ลูกปลาค่ะ ป๊อปก็ได้นำผ้าลีนะคะ มาห่อไรแดงที่ป๊อปแช่แข็งไว้จะเตรียมให้น้องปลานะคะ ป๊อปเคยทดลองกองไว้ที่ก้นอ่างแล้วทีนี้ปลากินเหลือ แต่พอเรานำผ้าลี่มาห่อแล้วก็แขวนไว้เนี่ย ปลาเขากินจนหมดไม่มีการเหลือเลยค่ะ พอ พอป๊อปไปมัดนะคะ มัดไว้ทีนี้ลูกปลาเขาก็จะค่อยมากินนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะเริ่มมากินกันค่ะ เห็นไหมคะ เขาเริ่มมากินไรแดงที่ เริ่มละลายแล้วนะคะ แย่งกันกินใหญ่เลย ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Pop Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้ป๊อปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคน ลาไปด้วยน้องปลาที่เขากำลังกินอาหารนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ